ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 513 ตอน หลวงปู่สวงจัดสรรแล้วว่าสรีระของหลวงปู่ต้องอยู่ที่วัดไพรพัฒนา
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ท่องตำนานไปกับอริชัยจะพาท่านมาที่ จังหวัดศรีสะเกษครับมาที่วัดไพรพัฒนาไปพบกับท่านพระครูโกศลสิขกิจนะครับท่านเป็นเจ้าอำเภอภูสิงห์และเจ้าวาดวัดไพรพัฒนาวันนี้ผมจะพาท่านไปพบกับท่านหลวงพ่อพุธเพื่อท่านจะได้แนะนำวัดไพรพัฒนาและสิ่งก่อสร้างหลายหลายชนิดกับวัดไพรพัฒนาครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ <laughs> ครับวันนี้ได้มากราบนมัสการหลวงพ่อถึงที่วัดก็อยากจะทราบความเป็นมาระหว่างวัดไพรพัฒนาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันคร่าวๆแล้วครับ
เจริญพร เจริญพรเจริญพรท่านครับ วัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นวัดที่อยู่ติดชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็วัดนี้ ตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2524 สมัยแต่ก่อนก็เป็นป่าเป็นอะไรอยู่ ก็ ต่อมาก็พัฒนาเรื่อยมาเพิ่งจะได้ รับอนุญาต สร้างวัดแล้วก็ตั้งวัด ที่ถูกต้องพร้อมทั้ง พระราชทานวิสุงคามสีมาปี 2550
ครับ
แล้วก็ส่วน วัดไพรพัฒนานี่มี จุดเด่นก็คือ หลวงปู่สวงซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของ พี่น้องประชาชนทั่วไป
ครับ
หลวงปู่สวงได้ ละสังขารเมื่อ วันที่ 8 กันยายน 2543 ปัจจุบันสรีระสังขารหลวงปู่สวง อยู่ที่วัดไพรพัฒนา
ครับ
เหตุผลที่ สังขารหลวงปู่สวงอยู่ที่วัดไพรพัฒนานั้น โดย ลูกศิษย์ ทุกคนเห็นว่า หลวงปู่สวงเป็นพระสงฆ์ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยิ่ง จึงสมควรที่จะเก็บสรีระสังขารของท่านไว้ แล้วก็ได้ร่วมกันสร้าง มณฑปปราสาทขึ้นมาหนึ่งหลัง ซึ่งปัจจุบันการก่อสร้างก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ได้ นำ สรีระสังขารหลวงปู่สวงขึ้นไปประดิษฐานบนมณฑปปราสาทหลวงปู่สวงเพื่อให้พี่น้องญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายได้สักการะกราบไหว้บูชา
ครับก็ได้ทราบว่าตอนนี้ทางวัดได้ช่วยเหลือคนยากคนจนอย่างไรบ้างครับ
ทาง วัดไพรพัฒนาโดย มูลนิธิหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานี้ ก็ได้ให้การสงเคราะห์พี่น้อง ญาติโยมที่อยู่ตามแนวขอบชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ
เช่นมอบถุงยางชีพให้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน สองก็ มอบผ้าห่มกันหนาว
ครับ
ตามฤดูกาล
ครับ
สามก็มีการสร้าง บ้านให้กับผู้ยากไร้ตามแนวขอบชายแดนทำทุกปี แล้วนอกจากนั้นก็ยัง ดำเนินการจัดสร้าง ตลาดขึ้นมาเพื่อให้ พี่น้องประชาชนผู้ไม่มีโอกาสไม่มีสถานที่ในการทำมาค้าขาย ได้มีที่ทำมาค้าขายเลี้ยงชีพ
ครับผม
ก็โดยทางวัดจัดไว้ที่ข้างนอกเป็นพื้นที่ประมาณสัก40
ครับผม
ไร่
40 ไร่
40 ไร่เพื่อ
มีที่จอดรถจอดอะไรสะดวกสบาย
มีที่จอดรถมีศูนย์อาหาร
ครับ
แล้วก็มีร้านจำหน่ายเสื้อผ้า
ครับ
แล้วก็มี ตลาดนัดในวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์
ครับ
วันอาทิตย์
ครับผม
เพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้มาจับจ่าย และแลกเปลี่ยนสินค้ากัน
ครับผมถ้าสมมุติว่าคนที่มากราบไหว้สรีระหลวงปู่แล้วเอารถจอดไว้ที่นี่เนี่ยทางวัดมีรถรับส่งให้ด้วยไหมครับ
อ๋อสถานที่จอดรถก็คือ ที่ตลาด
อ๋อที่ตลาด
ที่ตลาดเป็นสถานที่จอดรถ เมื่อจอดรถแล้วเราก็จะทางวัดก็จะมีรถ shuttle bus
ครับ
รับเข้ามาในบริเวณวัด เมื่อมากราบนมัสการขอพรหลวงปู่สวงทำบุญอิ่มใจแล้วก็เวลากลับออกไปก็นั่งรถ shuttle bus กลับไปที่เดิม
อ๋อครับผม
หิวอาหารก็สามารถที่จะเข้าไปในศูนย์อาหารเลือกอาหารได้ตามใจชอบ ญาติโยมที่จะมากราบนมัสการขอพรหลวงปู่สวง อาจจะพิตกว่าจะมีที่ ทานอาหารหรือไม่อันนี้ มีตั้งแต่หน้าวัดไปจนถึงตลาดของทางวัดนี้จะมีร้านค้า
ครับผมชื่อตลาดอะไรครับ
ตลาดประชารัฐ
ประชารัฐ ของ
ตลาดประชารัฐ วัฒนธรรม ตลาดประชารัฐต้องชม
ครับ
ตลาดอาเซียน
อ๋อครับผมก็คือว่า
ของวัดไพรพัฒนา
ทางรัฐก็มีส่วนช่วยส่งเสริม ในตลาดนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
โดยนโยบายของรัฐบาล ให้ทำการเปิด
ครับ
โดยเป้าหมายเดิมทางวัดทางมูลนิธินี้ก็มีเป้าหมายอยู่แล้ว
ครับ
เมื่อ ทางนโยบายของรัฐบาลเข้ามาเสริมก็ทำให้ตลาดมีความ คึกคักขึ้น
ครับผม
มีความคึกคักขึ้นแล้วก็มีสินค้าหลากหลายที่ พี่น้องให้ความ เชื่อถือ
ครับผม
แล้วก็มาจับจ่ายสินค้ากันในแต่ละหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างเช่นพาณิชย์จังหวัดหรือพัฒนาการจังหวัดพัฒนาชุมชนเนี่ย หรือวัฒนธรรมผู้เป็น เจ้าของตลาดที่มาสนับสนุนเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมออกมาเกือบทุกเดือน
ครับ
ที่จะมานำสินค้าราคาถูกมาให้ พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนเพื่อเป็นการ ผ่อนหนักให้เป็นเบา
ครับผม
จากความเดือดร้อนก็บรรเทาลงได้ระดับหนึ่ง
ครับผมนอกจากจะช่วยเหลือคนในละแวกอำเภอนี้จังหวัดนี้ยังช่วยเหลือต่างๆจังหวัดที่ได้มากราบไหว้หลวงปู่ด้วยได้มาชมสินค้าจับจ่ายซื้อของกลับไปยังที่บ้านกันด้วยนะครับครับหลวงพ่อครับผมทราบว่าทางวัดเนี่ยได้จัดบริการสำหรับผู้ที่ใจบุญเดินทางมาจากต่างจังหวัดถ้าไม่มีที่พักเนี่ยทางวัดก็จะจัดที่พักที่นอนที่ให้อาบน้ำอาบท่าได้สะดวกเลยมีใช่ไหมครับหลวงพ่อครับ
มี โดยทางวัดก็ จัด สถานที่รองรับไว้พอสมควรก็รองรับได้
ครับ
หรือท่านที่ไม่สะดวกที่จะพักอยู่วัดก็สามารถที่จะ ไปพักตามรีสอร์ทที่อยู่ใกล้วัดได้
ครับผมที่วัดนี่มีประมาณหลายห้องพักเลยใช่ไหมครับ
ก็ไม่มากแต่ก็รองรับได้บางทีก็จะเป็นห้องรวม
อ๋อรองรับ ห้องรวมแล้ว
เป็นห้องรวมสามารถพักได้
ครับ
40-50 คนหรือ 100นี่ก็รองรับได้อยู่
แล้วผู้ที่ประสงค์จะเดินทางมาพักอย่างตามที่ หลวงพ่อได้พูดนี่ติดต่อกับทางวัดโดยตรงหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ คอยรับการติดต่ออยู่ครับ
ก็ติดต่อกับทางวัดโดยตรงเลย
ครับ
หมายเลขโทรศัพท์
ครับ
0812659154 อีกหมายเลขหนึ่งก็ 0848326951
ครับผม <laughs>
อันนี้ก็สามารถ โทรศัพท์สอบถามได้ว่ามาจำนวนกี่คนและจะพักยังไง อาหารรับไหมเวลาตื่นเช้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ครับผม
เราก็มี แม่ครัวที่จะ สามารถทำอาหารบริการได้
ครับ
ส่วนค่าใช้จ่ายไม่มี
ครับ
ค่าใช้จ่ายนั้นมันมีแล้วแต่จะทำบุญ
ครับผม
ทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธา
กระผมในนามของท่องตำนานไปกับอริชัยก็อยากจะให้หลวงพ่อได้ กล่าวอวยพรให้กับญาติโยมสาธุชนที่เป็นศิษย์ของหลวงปู่สวงที่นับถือในพระพุทธศาสนาครับผม
เจริญพร อันนี้ก็ในโอกาสอย่างนี้ก็ อยากขอเชิญชวนเจริญพรบอกกล่าวถึงพี่น้องญาติโยมทุกท่าน ว่าอยู่ใกล้ที่ไหน วัดใดก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรม ทำวัดสวดมนต์ข้ามปีได้เป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็ ขอ ให้พี่น้องญาติโยมทุกท่านทุกคนนี้ ได้ตั้งจิตตั้งใจโดยประพฤติตนให้ดีงามใหม่เพื่อให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองต่อไป ส่วนทาง วัดไพรพัฒนาโดยหลวงพ่อเองก็ขอเจริญพรขอบคุณแล้วก็ขออำนวยพรให้ ญาติโยมทุกๆท่านคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่สวงทุกคน จงมีสุขภาพพรานามัย แข็งแรงทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บอย่าเบียดเบียน แล้วก็ทำมาค้าขึ้น เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานมีเงินมีทองใช้ อย่าได้ขาดมือนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอความคิดความปรารถนาจงเป็นผลสำเร็จจงทุกประการทุกท่านเทอญ
อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ